สวัสดีครับผม เจ CBL นะครับ คนไทยบางส่วนนั้นชอบเรียกคนไทยใหญ่ หรือว่าคนที่ ไม่มีบัตรว่าต่างด้าวนะครับ ก็คือหรือถ้าบางทีก็ถ้าเขาบอกว่าเป็นไทยใหญ่ ถึงแม้ว่าจะมีบัตรไม่มีบัตรไม่รู้เราชอบเรียกว่าต่างด้าวเพราะว่ามันไม่ใช่คนไทย เพราะว่าตาม ถ้าดูในตามพจนานุกรมเนี่ยคำว่าต่างด้าวมันไม่ใช่เป็นคำที่ดูถูกหรือว่าอะไรดูถูกดูหยามมันเป็นคำที่ใช้เรียกคนที่ไม่ได้มีบัตรประชาชน แต่ในมุมมองของคนที่ฟังนั้นเขาจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวผมจะลองไปสอบถามดู เพื่อนร่วมงานของผมซึ่งเป็นไทยใหญ่ว่าเวลาที่โดนเรียกต่างด้าวนั้นเขารู้สึกยังไงนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอเวลานิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเราชื่ออะไรครับ
ชื่อเอค่ะ
เป็นแคชเชียร์เหรอ
ใช่ค่ะ
ครับเราเป็นไทยใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นไทยใหญ่อะ เราเคยได้ยินหรือว่าเคยมีใครเรียกเราว่าต่างด้าวไหม
เรียกเหรอคะ ถ้าเรียกเรานี่ไม่เคยนะคะ แต่ส่วนมากก็เห็นเขา
แต่
เรียกคนอื่นมากกว่า
แล้วเวลาที่เราได้ยินคำเนี้ยเนี่ยเรียกคนไทยใหญ่บางคนก็มีบัตรบางคนก็ไม่มีบัตรเรารู้สึกยังไง
รู้สึกว่า มันก็คนเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะอืมแต่ทำไมต้องแบบมีต่างด้าวอย่างเงี้ยพม่าหรือว่าอะไรเงี้ยบาง
ต้องมาต้องมาแตกแยกต้องมาแบ่งแยกกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ เหมือนกับเขาแบ่งชนชั้นแบบ เราอย่างเงี้ยถ้าถ้าพูดในความ
เออ
อันนั้นนะก็มันก็น่าน้อยใจนิดนึง
น่าน้อยใจนิดนึงแต่ถ้าให้เขาพูดว่าไทยใหญ่กับต่างด้าวเราเลือกอันไหน
ใช่ ไทยใหญ่ดีกว่า
ไทยใหญ่ดีกว่า
ใช่ เพราะว่าเรามันต่างด้าวนี่มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้รู้สึกแบบ
เหมือนเป็นคำดูถูกหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อ่าโอเคโอเคถ้างั้นก็ขอบคุณมากนะครับไม่รบกวนแล้วนะครับทำงานต่อไปสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
เราชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อบอยครับผม
ในฐานะที่เราเป็นชาวไทยใหญ่เวลาที่มีคนอื่นเพราะว่าคนอื่นชอบเรียกเราถ้าเป็นไทยใหญ่เขาชอบเรียกเราว่าต่างด้าวถึงแม้ว่าจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรเขาก็เรียกเราต่างด้าวในในความรู้สึกเราคิดเห็นยังไงครับ
ก็ มันก็ไม่น่าฟังนะมันแบบความรู้สึกของผมก็คือ ต่างด้าวมันก็ไม่ไม่เข้าหูเท่าเท่าไหร่อะเนาะ อ่าคืออยากให้เด็กไทยใหญ่ก็คือไทยใหญ่ไปเลยแบบเนี้ย
ก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ชาวไทยก็อย่าเรียกเราว่าต่างด้าวให้เรียกว่าไทยใหญ่เลยก็ดีแล้วถ้าเราได้ยินมันรู้สึกยังไง
ใช่ อ่าไทยใหญ่ก็คือคือไทยใหญ่ รู้สึกอ่า ความรู้สึกเหรอความรู้สึกก็ น้อยใจนิดๆอ่ะ
น้อยใจนิดๆแต่น้อยใจเหมือนมันเหมือนเป็นคำดูถูกหรือเปล่า
อ่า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 อย่างกับ อ๋อคำดูถูกก็มันก็ไม่เชิงนะครับแต่มันก็แบบน้อยใจนิดๆมันไม่เกิดมันไม่เหมือนคำอ่าที่เรียกว่าไทยใหญ่
ที่เรียกว่าไทยใหญ่ ถ้างั้นก็ให้เรียกว่าไทยใหญ่เลยจะดีกว่าใช่ไหมไม่ต้องมีคำว่าต่างด้าวใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อพิมพ์
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นไทยใหญ่แต่เรามีบัตรเรียบร้อยแล้วเนาะมีบัตรมีอะไรถูกต้องหมดแล้ว
ค่ะ มีหมดแล้วค่ะ
แล้วเราเคยโดนเรียกอ่าเราเคยโดนเรียกว่าต่างด้าวไหมคำนี้เราเคยโดนเรียกไหม
เคยโดนค่ะ
แล้วมันรู้สึกยังไงในความคิดเรา
ต่างด้าวมันมันก็ทำให้รู้สึกแบบ เอ๊ะเราไม่ใช่คนเหมือนเขาหรออะไรเงี้ย <laughs> เออเหมือนแบบชนแบ่งแบ่งชนชั้นอะไร
อ๋อแบบคล้ายๆแบบ มันเป็นคำที่แบบ แยกเราใช่ไหมแบบ
ใช่ใช่
ทำเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำที่แบบทำไมต้องมาเรียกเราแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งที่เรามีบัตรแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าในความคิดของน้องคำว่าต่างด้าวนี้มันหมายถึงคนยังไง
ต่างด้าวก็คือเหมือนคนลักลอบเข้าเมืองอะไรเงี้ย
แบบไม่มีบัตรอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลย
แล้วทำไมต้องมาเรียกเราว่าต่างด้าวใช่ไหมทั้งที่เราแบบมีบัตรหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คือบางทีคนเรียกเขาอาจจะไม่เข้าใจความหมายว่าต่างด้าวหรือ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกเราหรือเปล่าแต่เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ก็ยังรู้สึกอยู่แต่ถ้าต้องดูสถานการณ์นั้นก่อนว่าเขาเขาพูดแบบไหนอะไรเงี้ยน้ำเสียงของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่คืออยากให้เขาเรียกว่าอะไรจะดีถ้าเป็นในความคิดเห็นเรา
ใช่ ก็ พวกไทยใหญ่อะไรอย่างงี้ก็โอเคอยู่นะไทยใหญ่ก็ไทยใหญ่ไปเลยใช่ค่ะเราก็รู้ตัวเราอยู่ว่าเราก็เป็นไทยใหญ่เงี้ย
ไทยใหญ่ก็ไทยใหญ่ไปเลยใช่ไหมไม่ต้องเรียกว่าต่างด้าวใช่ไหม เราคือเรียกว่าไทยใหญ่เราแบบไม่เราจะไม่โกรธเลยใช่ไหมแต่ถ้าต่างด้าวนี่คือ
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงเนาะถ้าเป็นเขาเรียกว่าต่างด้าวมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนคำดูถูกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ครับผมอ่าถ้างั้นก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ผมไม่ได้ จัดทำขึ้นมาเพื่อสร้างความแตกแยกในหมู่ไทยใหญ่และคนไทยนะครับแต่ผมอยากให้ อ่าเวลาที่เราจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งออกมานี้เราขอให้คิดดีๆหรือว่าตระหนักถึงคำพูดก่อนเพราะว่าคำพูดนั้นคนที่พูดบางทีคนที่พูดมันพูดจบก็คือจบไปแล้วแต่คนฟังมันยังฝังใจคำพูดนั้นอาจจะทำให้เราต้องตัด ตัดญาติตัดอะไรก็ได้ถ้าเราพูดไม่ดีคำพูดเป็นอาวุธที่คมที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดอะไรสักอย่างเราต้องตระหนักเราต้องคิดให้ดีๆก่อนบางทีถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงแต่เราก็ต้อง หยุดยั้งเราต้องหาวิธีที่พูดที่มันอ่อนน้อมกว่านั้นนะครับอันนี้คือ เอ่อ ก็คือคลิปที่ที่ผมสัมภาษณ์มาเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องเขาทั้งสิ้นนะครับเพื่อเราจะได้ตระหนักถึงคำพูดนะครับอันนี้ ผมไม่ได้กำกับไว้ล่วงหน้าอะไรเลยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยก็ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ